Bang ada.
ต้องไปอยู่ข้างหน้าเปล่า
เออ ไม่แกอยู่หลังอ่ะดีแล้วบาไวซาตะละปะยอเลย
ดัน
เลยดักอาเคตยาเลยดัก
อ่าดันแค่ตัวยาว
Lepas le.
โอเคแปลว่านั้นรถ กันหลังนะครับเผื่อว่าเพราะว่ารถไหล ขึ้นเขากาหลงครับ
ถ่ายถ่ายเลย
สังกาหลง โอเค ขึ้นมาแล้ว ผมถ่ายระดับราบครับ เก้าสิบองศาไม่ความชัน โอ้ยเดี๋ยวให้ดูด้านข้างก่อน
สูงเนาะ
สูงสูง ช่วงหลังนี้มีความสูงไม่พ้นครับเจอแต่ความสูง แปลว่าขึ้นไปแล้ว ไล่ทันไล่ทันโอ้โหไม่เห็นครับเห็นขอบผมต้องยกกล้องมาหน่อยนะ ตอนนี้ขึ้นโฟโลนะฮะโฟโล ตัวเลขสีแล้วก็ตัว L ครับโฟโลครับ โฟ L ไล่ทันไล่ทัน ไปแล้ว อย่าโซนี่ ไอ้พวกนี้เครื่องมันแรงอยู่แล้วไง รอบเท่าไหร่
รอบอ่ะ
อ๋อ
สองพันห้า
อ๋อรอบไม่สูง ยังขึ้นอยู่ยังขึ้นอยู
ยังไม่จบ่นะคะ
โอเค ข้างหน้าเป็น Ford Everest คันเขียวลูกผสมไม่มีรุ่น <laughs> คันหลัง Sport Rider คันที่นั่งนี่ Fortuner คันหลังครับจาก Fortuner เป็นเสือร้องไห้
<laughs> นี่